จริงๆเราต้องบอกว่าน้องแฮปปี้เป็นหุ่นที่ทำงานเฉพาะ
ต้นแบบหรือเปล่า
อันนี้ไม่ได้ต้นแบบนี้ใช้งานแล้วนะครับ
อ๋อค่ะ อ๋อใช้งานแล้ว
แต่ก็เป็นหุ่นที่ ค่อนข้างมีการใช้งานที่เฉพาะมากก็คือมะเร็งต่อมไทรอยด์
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมะเร็งต่อมไทรอยด์ก็ไม่ได้มีที่รักษาทุกโรงพยาบาล
อ๋อ
แต่นี้หลังจากที่ข่าวออกไปเนี่ยจริงๆแล้วก็คงจะไปสร้างประโยชน์
อืม
ให้กับหลายโรงพยาบาลอื่นๆได้ เพราะว่า ความท้าทายมันเหมือนกัน ก็คือการที่เราต้องปกป้อง
ค่ะ ค่ะ
รังสีที่มันปนเปื้อนนะครับ ซึ่งอันนี้เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโอกาสได้เอาเทคโนโลยีไปใช้ประโยชน์กับที่อื่นด้วยครับ จริงๆแล้วพื้นฐานของหุ่นยนต์นะครับก็จะเป็นพื้นฐานของหุ่นที่เป็น delivery นะครับก็คือหุ่นส่งของไม่ว่าจะเอาไปส่งอาหารก็ดี เอาไปส่งของก็ดี แต่ความจริงแล้วทางการแพทย์เนี่ยจะมีการใช้ที่เฉพาะทางมากนะครับอุปกรณ์ต่างๆ ที่เอามาใช้ก็จะเป็นอุปกรณ์เฉพาะ อย่างเครื่องวัดรังสีแล้วก็จะไม่เห็นที่อื่นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆ เหล่านี้มันคือการควบรวมอุปกรณ์ทั้งหมดให้เข้ามาเป็นการใช้งาน ซึ่งนั่นคือความท้าทาย แล้วก็อันที่2เนี่ยผมคิดว่าเราพัฒนานะครับ in-house นะครับเราไม่ได้เอาหุ่นมาแล้วก็มาขายเฉยๆ แต่ว่าเราเป็นการพัฒนาโดยคนไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยหลาย ๆ ส่วนเนี่ยมันจะมีวิธีการนะครับในการที่ develop ในแต่ละขั้นตอนไปเพื่อให้ได้ประโยชน์ที่สุดเลย และก็ท้ายที่สุดผมคิดว่า True Digital เนี่ยพยายามจะให้นวัตกรรมเนี่ยมันตอบโจทย์บรรทัดสุดท้ายของการให้ประโยชน์จริง ๆ ให้มันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่เป็นความท้าทายก็จริงๆแล้ว Impact แน่นอนก็คือจะเป็น3แบ่งเป็น3ส่วนหลักๆนะครับสิ่งที่ทำให้เกิดประโยชน์ ส่วนแรกเลยก็คือคนป่วย คนป่วยจริงๆแล้วเนี่ยในโรคมะเร็งต่อมไทรอยด์เนี่ยเขามีความกังวลอยู่แล้วว่าเขาจะนำเอาสารรังสีเนี่ยไปติดบุคลากรทางการแพทย์อื่นๆ เพราะเวลาเขาเปิดยาทานเนี่ยสารรังสีมันไม่ได้อยู่แค่กระป๋องยานั้น แต่มันอยู่ที่การปนเปื้อนในห้องด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีความกังวลอยู่แล้ว แล้วประกอบกับตัวเขาเองก็ แทบจะไม่ค่อยมีใครอยากเข้ามาหาด้วย เหตุผลเพราะว่าเขากินสารรังสีแบบนี้ตัวเขาเองเขาก็มีรังสีอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเจอคนน้อยมาก เพราะฉะนั้นพอมีหุ่นเนี่ยมันทำได้หลายฟังก์ชัน หุ่นเราตอนนี้ทำ telemedicine นะครับโทรกับหมอได้ ร้องเพลงได้มีเพลงเดินมาด้วยนะครับสามารถทำอีกหลายอย่างได้มากมาย รวมไปถึงเราให้มี QR code ถ้าอยากจะดูอะไรเพิ่มเติมก็สแกนที่หน้าหุ่นเลย แล้วเขาก็สามารถมีปฏิสัมพันธ์อื่นๆได้นะครับนั่นคือเรื่องแรก เรื่องที่2ผมว่าสำคัญสุดเลยก็คือเรื่องบุคลากรทางการแพทย์หรือเรื่องอุตสาหกรรม ซึ่งอันนี้จริงๆต้องเรียนว่าถ้าบุคลากรทางการแพทย์ทุกที่ที่เป็นการรักษามะเร็งแบบนี้เนี่ยจะมีความท้าทายเดียวกันทำอย่างไรเขาถึงจะไม่ปนเปื้อนสารรังสีทั้งที่เขาต้องดูแลคนไข้ด้วยนะครับ ซึ่งอันนั้นคือเป็นความท้าทายหลักๆ แล้วก็ข้อที่ 3 เลยเนี่ยของบุคลากรทางการแพทย์เลยก็คือ เขาจะทำยังไงให้เขามีความง่ายในการบริหารจัดการการให้ยาไอ้ถัง ใส่ยาเนี่ย5-6 กิโล เพราะฉะนั้นเขาต้องถือวันหนึ่งหลาย ๆ รอบนะครับแล้วมีผู้ป่วยหลาย ๆ คน อันนี้ทำให้เขาใช้เวลาเยอะมากนะครับในการที่ต้องเข้าออกเข้าออก พอมันเป็นหุ่นแล้วเนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้นแล้วก็ seamless ขึ้นนะครับอันนี้คืออันที่ 2 ส่วนที่ 3 ผมคิดว่าเป็นเรื่องอุตสาหกรรมระดับประเทศ ผมคิดว่าจะมีโอกาสอย่างมากในการนำเอาเทคโนโลยีที่พัฒนาโดยคนไทยแบบนี้เนี่ยไปต่อโจทย์กับที่อื่นๆนะครับเพื่อให้ได้ประโยชน์เดียวกันที่เกิดขึ้นครับหุ่นยนต์เราเนี่ยที่ต่างมากๆเลย 2 เรื่องเลยคือ อันแรกเลยเนี่ย สมองของหุ่นทั้งหมดความชำนาญของหุ่นทั้งหมดเนี่ยมันอยู่บนคลาวด์ นะครับอันที่ 2 เราเป็นหุ่นที่มีโครงข่ายทั้ง cellular 5G แล้วก็ Wi-Fi เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะถูกประมวลผลเนี่ยรวดเร็วค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้ develop ไปแล้วพัฒนาไปแล้วมันไม่ได้เสียไป แต่มันอยู่บนคลาวด์เพื่อเตรียมตัวที่เราจะขยายผลได้ทันทีผมว่าท้ายที่สุดนะครับเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมต่างๆเนี่ยผมคิดว่าอาจจะต้องคำนึงถึงนะครับประโยชน์ที่มันเกิดขึ้น แล้วก็จริงๆแล้วอย่างธุรกิจหุ่นยนต์เนี่ยจริงๆแล้วหุ่นยนต์เนี่ยมันอยู่กับการให้บริการในหลากหลายรูปแบบ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราสามารถใช้การบริการที่เป็นพื้นฐานปกติเนี่ยมาสร้างประโยชน์มากขึ้น เริ่มต้นจากความเข้าใจนะครับว่าความท้าทายอยู่ตรงไหน แล้วเราก็สร้างเทคโนโลยีให้มันไปตอบโจทย์ความท้าทายเหล่านั้น ผมว่าอันนี้จะเป็นการที่เราจะช่วยทั้ง skill set ของคนของเราเองนะครับ ทั้งองค์กรนะครับ แล้วก็ทั้งประเทศชาติในขณะเดียวกันเลยครับ